สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาทำอะไรเหรออ่าผมจะทำ challenge challenge หนึ่งนะฮะ ที่มีชื่อว่า แฮชแท็ก จะพากย์ตามประโยคของคนที่มาเม้นนะครับ ซึ่งผมได้เอ่อไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับอืม challenge นี้มันคือ challenge อะไรเหรอ มันคือ challenge เกี่ยวกับการให้คนอื่นมาพิมพ์ประโยคในเม้นเรานะครับ ประโยคอะไรก็ได้ แล้วให้เราพากย์ตามที่เขา พิมพ์ออกมานะ นั่นแหละ ซึ่งต้องทำเสียงให้เหมือนกันด้วย หรือว่า จะแบบให้มันเสื่อมแค่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งมัน มันก็เสื่อมจริงๆนะครับ แต่ละแต่ละอันมา <laughs> โคตรเสื่อมเลยนะฮะ แต่ว่าก็ต้องพากย์นะครับ ซึ่งผมรับ challenge นี้มาแล้ว โอเค งั้นไปรับชมกันเลยนะครับ อ๋อ มีคำเตือนด้วยนะ ระวังอย่านะครับ เออ เดี๋ยวละนี่ อ๋อ อย่าละนี่กะ เยอะ ไหนกะ เฮ้ย นายนะ มีถั่วไหม โอไมว่าโมชินเดรุ นานิ ผมชื่อบุ๊กชื่อบุ๊ก มีดีกรีดีดีต้องคิดดีทำดีเอาผมชื่อบุ๊กชื่อบุ๊ก มีดีกรีดีดีดีต้องคิดดีทำดี ผมชื่อบุ๊กชื่อบุ๊ก มีดีกรีดีดีต้องคิดดีทำดีเจ้าเจ้าผมชื่อบุ๊กชื่อบุ๊กอ้าวมัวแล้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 ว ของโคตรดีเลยนะ จุด จุด เพราะผมชอบคุณนะครับ เกมเด่นเกมดีเกมดัง เล่นฟรีมันครับ เอออย่าอย่านะทีนคุง เออนายอย่าทำแบบนี้เลยนะ เออนี่มันที่โรงเรียนนะทีนคุง อย่า อย่านะทีนคุงอ่ะอ่ะอ่ะอีต้อยอีต้อยเจ็บจัง แต่ก็อืมรู้สึกดีนะ ทีนคุงที่รักอ้า อย่าละนี่กะอุกิวจิ โคตรเทพ เอ่อ โคตร เทพ <laughs> เอ่อฮัลโหล สวัสดีครับ ร้านข้าวใช่ไหมครับ ผมขอสั่งกะเพราไก่ไข่ดาว เอ่อ ไม่เอากะเพรานะครับ ขอถั่วฝักยาวเยอะๆ พิเศษสองกล่องเลยนะครับ โอเรวะ โอ จินจินก็ได้สุกิดาโย แฮ่